เสาร์อาทิตย์ ฮิตเป็นพิเศษ
โดยมหานครทีม และแอ๊ด คาราบาว ศิลปินแห่งชาติ
เข้ามาสู่ช่วงของ Champion Diary นะครับคุณผู้ฟังอยู่กับโอ๊ต คณิต พร้อมกับน้าแอ๊ด คาราบาวศิลปินแห่งชาตินะครับดูแลกันอยู่บนคลื่นความถี่ FM เก้าสิบห้า เมกะเฮิรตซ์ ลูกทุ่งมหานครนะครับซึ่งในช่วงนี้นะครับคุณผู้ฟัง Champion Diary วันนี้เราได้รับเกียรติบุคคลต้นแบบนะฮะมาร่วมพูดคุยกัน ซึ่งเอ่อเขาคนนี้เนี่ยนะครับเป็นเจ้าของธุรกิจร้านสเต็กชื่อดังเลยนะ ตอนนี้โอ้รีวงรีวิวเยอะมากนะ เป็นที่รู้จักกันเลยในย่านภาษีเจริญก็ดีหรือว่าย่านบางแคระแวกนั้นนะครับ ซึ่งวันนี้ได้ให้เกียรติมาร่วมพูดคุยนะครับให้สัมภาษณ์แลกเปลี่ยนมุมมองทัศนคติเรื่องราวของการทำธุรกิจสักนิดหนึ่งว่ากว่าเขาจะเดินทางมาถึงจุดจุดนี้ณวันนี้เนี่ยนะครับแล้วก็ให้ร้านของเขาเป็นที่รู้จักเนาะในกลุ่มวัยรุ่นก็ดีคนวัยทำงานที่ทานอาหารแบบให้แบบถูกปากอร่อยอร่อยโดยเฉพาะอาหารแนวสเต็กเนี่ยนะครับ มาดูกันว่าเขาคนนี้ฝ่าฟันก้าวผ่านอะไรมาบ้างนั้นแล้ว วันนี้เราได้รับเกียรติจากคุณธราเหลืองเส่งนะครับหรือว่าพี่โน้ตเจ้าของธุรกิจ Verygood Steakhouse นะครับตอนนี้อยู่ในสายของเราแล้วมาทักทายกันสักหน่อยดีกว่า สวัสดีครับพี่โน้ต
ครับสวัสดีครับคุณโอ๊ตครับสวัสดีครับน้าแอดครับ
ครับผมนะฮะก็อย่างที่ผมเกริ่นไปตอนนี้ร้าน Verygood Steakhouse ของพี่โน้ตนี่เป็นเขาเรียกว่ารีวิวเยอะมากเลยนะพี่นะ
อ่าครับนิดนึงครับ
โอ้ต้องต้องถามเลยเอ่อร้าน Verygood Steakhouse ตอนนี้จำหน่ายทำเอ่ออาหารด้านไหนอะไรยังไงบ้างพี่โน้ต
ก็ที่ร้านจะมีเป็นหลักๆก็คือเมนูสเต็กครับแล้วก็จะมีเป็นเมนูข้าวแล้วก็เมนูทานเล่นนิดๆหน่อยๆครับประมาณสักห้าสิบเมนู
อืม โอ้ก็คือเมนูนี้ก็หลากหลายแล้วใช่ไหมตอนนี้
ใช่ครับ
อืมต้องถามเลยดีกว่าเรื่องราวของพี่โน้ตเนี่ยไม่ธรรมดานะพี่โน้ตเพราะว่ากว่าจะมาดำเนินธุรกิจเกี่ยวกับร้านสเต็กนะครับพี่โน้ตก็รู้สึกว่ามีจุดเริ่มต้นนี่จากการเป็นครูอัตราจ้างมาก่อนใช่ไหมพี่
ใช่ครับถูกครับ
โอ้ตอนนั้นเป็นยังไงฮะจุดเริ่มต้นการที่ได้ประกอบอาชีพเกี่ยวกับครูอัตราจ้าง
ก็พอดีว่าถ้าย้อนไปตั้งแต่ตอนนู้นเลยคือผมเรียนจบครูพละมาครับแล้วก็ทำงานเป็นครูพละแต่ว่าตำแหน่งเนี่ยเป็นอัตราจ้าง
อ๋อ อืม
คราวเนี้ยในระหว่างนั้นเราก็สอบบรรจุข้าราชการไปเรื่อยแล้วด้วยว่าเรายังสอบไม่ได้อะครับ แล้วมันผ่านล่วงเวลามาได้ประมาณสักเกือบเกือบสิบกว่าปีแล้ว
ครับ อู้
เราก็เลยรู้สึกว่าเอ๊ะสงสัยเราคงต้องหักเหชีวิตเพื่อเพื่อมาหาค่าใช้จ่าย มา support ครอบครัวให้มันมากขึ้นนะครับ
อืม
ก็เลยมาคุยกับแฟนว่าอืมควรต้องหางานอื่นแล้วล่ะ
อืม
ก็ตัดสินใจลาออกเลยครับกับแฟนสองคนจากอาชีพครูที่ที่ทำมาเกือบสิบห้าปีณตอนนั้นเลย
โอ้ ครับพี่โน้ตแล้วไม่เสียดายเหรอสำหรับอาชีพครู
แล้ว คือ ถามว่าเสียดายไม่เสียดายแต่เสียใจมากกว่าครับเพราะว่าเราจริงๆเราตั้งใจทำอาชีพตรงนั้นเนาะแต่ว่าพอพอเรามีลูกสองคนนะครับเราเลยต้องเอาลูกอะมาเป็นที่ตั้ง
อ๋อ ครับครับ อืม
และต้องต้องหารายได้ที่มันมากพอสมควรมา support เขาอะครับ
อื
ณณเวลานั้นนะครับความคิดณเวลานั้นครับ
ม อ่าอ่า ครับครับพี่ก็คือเราก็ต้องแบบมองช่องทางแล้วแหละลู่ทางแล้วอ่ะอาจจะอาชีพนี้รู้สึกว่ามันอาจจะไม่ได้พอกินพอใช้ถ้าพูดชาวบ้านเนาะประมาณนี้ใช่ไหมเราก็ต้องแบบ
ใช่ ด้วยด้วยอาชีพของครูข้าราชการจริงๆมันมั่นคงครับแต่ว่าด้วยผมตอนนั้นมันเป็นอาชีพอ่าอ่าสัญญามันเป็นปีต่อปีมันเป็นอัตราจ้าง
โอ้ โอ้มั่นคงอ่ะ อ๋ออ่าครับผมมันก็เลยอาจจะ
แล้วพอเรายังตอบไม่ได้ใช่
โอ้
เราก็เลยต้องหาอะไรที่มันมีรายได้ที่มันมั่นคงดีกว่า
อืมอืมอืมหลังจากนั้น
ก็เลยก็เลยมาก็เลยมาหาทำเลแถวบ้านเพื่อเปิดร้านสเต็กขึ้นมา
อ่ะ โอ้
ทำไมถึงว่าเป็นร้านสเต็กเพราะว่าก่อนหน้าที่จะลาออกจากครัวครับผมก็มีการย่างหมูทำเป็นสลัดหมูย่างทำเป็น
ครับ
pre-order ครับด้วยเราคงมีพื้นฐานด้านทำอาหารมาบ้าง
อ๋อ อืม
มาบ้างนะครับไม่ได้เก่งไม่ได้ไปเรียนหรืออะไรเลย
ครับพี่โนต ครับ
ทำแล้วก็ส่งให้เพื่อนครูเนี่ยเขา
ได้ชิมอ๋อก็ก็แรกๆก็
กินเนี่ยครับ ใช่ คราวนี้เพื่อนครูเขาก็ยุกันว่าโอ้ยถ้างั้นเปิดร้านเลยอะไรอย่างเงี้ย
เออ อืม
อันนั้นน่าจะเป็นแรงบันดาลใจอะครับว่าเออเราคงต้องเปิดร้านของเราแล้วล่ะ
อืม อืมแรกๆก็อาจจะเป็นงานอดิเรกที่แบบรับ pre-order แบบ ส่งอาหารย่างหมูอะไรให้เพื่อนๆได้ชิมได้ทานก่อนใช่ไหมแบบนั้น
ใช่ครับ ประมาณนั้นครับ
อ๋อ
ครับ
แต่จริงๆก่อนที่จะมาดูแลธุรกิจเรื่องราวของอาหารเนี่ยพี่โน้ตก็ผ่านธุรกิจอื่นมาด้วยอย่างเช่นธุรกิจขายเสื้อผ้ามือสองใช่ไหมพี่
อ๋อจริงๆก่อนหน้านั้นน่ะก็มีผู้ปกครองท่านหนึ่งที่ที่สนิทกันนะครับเขาก็ชวนมาทำธุรกิจ
ครับ ครับ อืม
เสื้อผ้ามือสอง
อืม
แต่ณช่วงนั้นน่ะมันมีออนไลน์เริ่มเข้ามาแล้ว แล้วด้วยด้วยเราอ่ะเราไม่ได้ทำการบ้านเราลาออกปุ๊บแล้วเราไปเปิดร้านเสื้อผ้ามือสองเลย
อ๋อ
แล้วไม่ได้มีการทำการบ้านไม่ได้มีการวางแผนที่ดีอะครับก็เลยทำให้เปิดได้แค่สามเดือนแล้วเราก็เลยตัดสินใจว่าปิดกิจการตรงนั้นดีกว่าเพราะไม่งั้นเดี๋ยวมันจะเจ็บตัวมากกว่านั้น
ครับพี่ อืมตอนอืม
ก็เลยถ้างั้นต้องกลับมาที่ที่บ้านเพื่อเพื่อทำในสิ่งที่ตัวเองถนัดนะครับ
อืม
มาทำอาหารครับ
อืมแล้วตอนนั้นที่รู้สึกว่าได้ชิมลางเรื่องราวของการขายเสื้อผ้ามือสองท้อไหมที่รู้สึกว่าโอ้มันจะรอดไม่รอด
โอ้ถ้าจริงๆต้องใช้ใช้คำว่าเกินท้อครับเพราะว่าณตอนนั้นน่ะเราตัดสินใจออกมาเนี่ยด้วยตัวเองกับแฟนเนี่ยก็มีหนี้สินพอสมควร
โอ้ ครับ อืม
แล้วพอเราตัดสินใจเปิดร้านเสื้อผ้าก็ลงทุนไปอีกพอสมควรครับก็ยังกลายเป็นว่าเป็นหนี้ทบหนี้อะฮะ
ครับพี่ นี่เพิ่มโอ้นี่เพิ่มไปอีกใช่ไหม
ถามว่าท้อไหมท้อครับท้อแบบท้อมากนะตอนนั้นแต่ว่า อย่างที่บอกครับพอเราหาจุดตั้งเอาไว้ว่าโอเคเราทำเพื่อลูกอะฮะ
อืม อืม
ณตอนนั้นเราก็เลยมันต้องกลับมาสู้ใหม่เพื่อที่จะทำเพื่อเพื่อใครคนหนึ่งครับ
ครับ
ณตอนนั้นก็เลยมาหักเหว่าโอเค เราเราจะหยุดอย่างนี้หรือเราจะกลับไปเป็นอาชีพครูก็คงไม่ได้
ครับ
ก็เลยต้องหาวิธีทำอะไรก็ได้ครับเพื่อให้มันมีรายได้ไปต่อยอด
อืม
ให้ได้มากที่สุดแล้วก็ใช้หนี้ให้หมดนะตอนนั้น
อืม กำลังใจพี่โน้ตนะตอนนั้นที่รู้สึกว่าท้อเกินคำว่าท้อนี่ก็คือลูกเลยใช่ไหมพี่
ครับ ลูกอย่างเดียวครับใช่
โอ้นี่นะมันก็เป็นเหมือนแบบว่าแสงให้เราได้สู้ต่อใช่ไหมพี่
ใช่ครับ
โอ้อะหลังจากที่เราก็เจออุปสรรคเอ่อเขาเรียกว่าธุรกิจเรื่องราวของเสื้อผ้ามือสองอาจจะรู้สึกว่าไม่ไหวพี่โน้ตก็เลยปรับเปลี่ยนมาเป็น pre-order อย่างที่ได้เกริ่นไว้ใช่ไหมพี่เป็น pre-order อาหารเนาะนี่ก็เป็นเป็นจุดเริ่มต้นที่แบบจับทางมาเป็นร้านสเต็กเฮาส์
ใช่ครับ ครับ ใช่ครับ
อ๋อแล้วเริ่มแรกเลยพี่พี่พี่โน้ตเวลาเอ่อที่เราแบบว่าพี่โน้ตรู้สึกว่าอ่ะ รับ pre-order เสร็จเรียบร้อยแล้วอยากจะมาทำร้านสเต็กทำไมถึงอยากจะมาทำร้านสเต็กเฮาส์พี่
ทำไมถึงอยากทำร้านสเต็ก
ครับพี่
อาจจะด้วยตัวผมเองกับตัวแฟนเองนะระหว่างนั้นน่ะเราเป็นคนไปชอบ ทานอาหารตามที่เขารีวิวกันนะครับแล้วตัวผมเองผมเป็นคนชอบทานอาหารจำพวกปิ้งย่างพวกสเต็กพวกอะไรพวกเนี้ยครับ
อืม ครับ
ประกอบกับตัวเราอ่ะมีสูตรหมูอยู่แล้วที่ได้ส่งต่อมาจากแม่เรา
อ๋อสูตรจากคุณคุณแม่นี่เอง
ครับ จากคุณแม่ครับใช่คราวนี้เราก็เอาสูตรตรงนั้นน่ะมาปรับเปลี่ยนเป็นรสชาติที่ผมชอบ
ครับ
ย้ำว่าเป็นผมชอบคราวนี้พอทำแบบเนี้ย
อ่ะ อ่าอ่า
เราจะเราจะมั่นคงในรสชาติไงฮะเพราะถ้าเราไปทำตามืสูตรที่เขาไอ้นี่มา
อ ม อ่า
เราจะไม่รู้ว่ารสชาติอันนั้นมันคือรสชาติอะไรแต่ถ้าเราชอบอย่างเงี้ยเราจะกินทุกวันเราจะรู้ว่ารสชาติอันเนี้ยมันจะไม่เพี้ยน
อืม แล้วถ้าเออ
ผมก็เลย ครับเอาจุดอันนี้เป็นเป็นจุดตั้งต้นในการที่จะมาเปิดร้านสเต็กตรงนี้
อ่าอ่า อืมมันก็ก็เป็นเป็น
อันนี้คือจุดเริ่มต้นต้นเลยใช่
อ่าจุดจุดเริ่มต้นเนาะสูตรเราถ้าเราทานแล้วรู้สึกว่าโอ้มันใช่มันอร่อยเนี่ยลูกค้ามันก็ต้องได้อะไรที่มันอร่อยแล้วก็คุณภาพตามที่เราทานทานกันอยู่ใช่ไหม
ครับ ใช่ครับ
เออนี่ก็เป็นอีกหนึ่ง point เหมือนกันใช่ไหมพี่โนต
ถ้าถ้า ถ้าคิดตื้นๆนะตอนนั้นคือลูกค้าไม่ทานหรือลูกค้าทานไม่เยอะอย่างน้อยๆที่บ้านผมมีอะไรทานเนี่ยครับ
อ่าอ่าอ่า อืม
เพราะผมได้ทานในสิ่งที่ผมชอบทุกวัน
เนาะ เออมันก็ต้องคุณภาพอยู่แล้วทั้งวัตถุดิบแล้วก็รสชาติ
อ่าใช่ ใช่ครับ
อืมนี่แหละนะก็ก็เห็นว่าพี่โน้ตก็ค่อนข้างจะทุ่มเทหนักเลยเหมือนกันสำหรับทั้งสูตรอาหารที่มาพัฒนาต่อยอดจากสูตรคุณแม่จากครอบครัวเนาะแล้วเรื่องราวของทำเลที่ตั้งร้านล่ะพี่เห็นว่ารู้สึกว่าโอ้ก็ค่อนข้างจะมองหาแล้วก็วิเคราะห์นานเหมือนกัน
อ่าทำเลร้านนะครับ
อ่า
อ่าพอเรามีประสบการณ์จากการที่เราไปเปิดร้านเสื้อผ้าและมีค่าที่ที่มันสูงพอสมควรนะครับ
ครับ
คราวนี้ผมเลยต้องกลับมาหาทำเลที่มันอยู่ใกล้บริเวณบ้านเพื่อให้ลดค่าใช้จ่ายในการเดินทางอะไรเงี้ยครับ
อืม ครับ
คราวนี้มันก็มีทำเลบริเวณแถวบ้านที่มันเป็นเหมือนสวนสวนหย่อม
อ๋อ
บริเวณใกล้บ้านเล็กๆอะครับอยู่ริมคลองเราก็เลยเอองั้นก็คงต้องเอาตรงนี้แหละอย่างน้อยๆเวลาจะเดินทางมันก็ไม่ต้องเดินทางนะฮะแค่เข็นของออกมาจากบ้านแล้วก็ตั้งร้านได้เลย
ครับ อืมมันก็
แต่คราวนี้ด้วยด้วยกิมมิคที่เราเห็นว่าเออคนเขาเวลาเขาไปรีวิวเขาดูโซเชียล
ครับ
ต่อให้มันอยู่ในซอยลึกแค่ไหน ถ้าบรรยากาศมันโอเค ลูกค้าเขาก็จะตามมา ตอนนั้นเราเราคิดประมาณนี้ครับ
ครับซึ่งมันเป็นที่สิ่งที่ถูกนะพี่โน้ต
อืม
โอ้เพราะว่า
ใช่ครับ ซึ่งมันตอบโจทย์ถูกมาตอนนั้น
แบบโอ้โหมองขาดมากพี่โน้ตอันนี้นับถือเลยจริงเรื่องเรื่องราวเรื่องราวของทำเลเพราะว่าไปทานที่ร้าน
<laughs>
walk in ไปมันก็ได้บรรยากาศด้วยแล้วก็เดินทางสะดวกด้วยเนาะ
ใช่ครับ
โอ้แล้วเรื่องราวตั้งแต่เปิดร้านมาตอนนี้รู้สึกว่าก็จะมีเมนูที่ยอดฮิตมากๆเลยตั้งแต่แรกๆเลยก็คือเมนูอะไรพี่พี่โน้ต เมนูประจำร้าน
อ่าถ้ายอดฮิตนะตอนเนี้ยจะเป็นจริงๆแล้วอะ signature ของร้านนะครับที่อย่างที่บอกไปว่าเป็นสูตรหมูของคุณแม่ก็คือจะเป็นสเต็กสันคอหมูกินคู่กับน้ำจิ้มแจ่ว
ครับ อืม โอ้ อือหือ
อันนี้คือทำตั้งแต่ pre-order มาแต่ว่าพอหลังๆเนี่ยเมื่อมีเพจมารีวิวแล้วเขามาใช้ที่ร้านว่าเป็นร้านลับในสวน
ครับพี่ อ่า
พอลูกค้าเขาตามมาทานนะฮะเขาจะสั่งจานเดียวสองจานผมเลยเอาทุกเมนูในร้านนะครับ
ครับ
มารวมเป็นสเต็กถาด ที่ร้านจะใช้ชื่อคำว่า super combo set ราคาสามร้อยเก้าสิบเก้า
โอ้ซุปเปอร์
มันจะมีทุกอย่างอยู่ในนั้นครบทุกอย่างในร้านนะฮะอยู่ในถาดเดียว
อ่า อืม อืมก็คือสเต็กสเต็กถาดนี่แหละเป็นเป็นตัวชูเลยตอนนี้
ใช่ใช่ใช่ครับ
นะพี่นะ โอ้นี่ก็หลายๆคนก็ไปถึงก็ต้องสั่งเอ่อ
ครับผม
super combo set ทานแล้วแบบกินจุเลย
ใช่คือมาสี่คน
อิ่ม
มาสี่คนตกคนละร้อยเองฮะ
โอ้นี่แหละอันนี้ยอดฮิตจริงๆเนาะตอนนี้ก็ยอดขายก็ถือว่าประสบความสำเร็จใช่ไหมพี่
<laughs> ครับ ถ้าถามว่าประสบความสำเร็จไหมประสบความสำเร็จในด้านความสุขเดียวอะครับคือตอนนี้หมดหนี้สินไปแล้วก็มันได้อยู่กับลูกมากขึ้น
อืม โอ้ ครับ
อยู่ใกล้บ้านลูกก็ไม่ต้องกลับบ้านดึกเวลาเราขายของกลับดึกๆเพราะเขาก็สามารถเดินกลับเข้าไปนอนได้เลยอะไรอย่างเงี้ยครับ
ครับโอ้ยินดีด้วย
แล้ว ครับแล้วก็อยู่ในบริเวณใกล้บ้านมันไม่ต้องเดินทางไปไหนไม่ต้องไปเจอไปเชิญรถติดหรือความคาดหวังอะไรอย่างเงี้ยครับคือตอนนี้เหมือนแค่ หาค่าเทอมให้ลูกหาค่าใช้จ่ายในบ้านได้กินเที่ยวบ้างอะไรเงี้ยครับอันอันนี้ผมว่า
ครับ
ประสบความสำเร็จของผมคือตรงนี้เนาะคงไม่ได้เอายอดเงินมากำหนดว่า
อืม ครับ
จะต้องขายได้วันละเท่านี้เดือนละเท่านี้
ครับพี่มันก็เป็นความสุข
อืมความสุขของผมตรงตรงนี้แหละครับ
อืมความสุขทางใจจริงๆนะเราได้ประกอบธุรกิจที่แบบว่าเอ่อดูแลครอบครัวได้แบบเอ่อมีอยู่มีกินเนาะอะไรประมาณนั้นแล้วไม่ไม่ทำให้ลูกลำบากแล้วอีกอย่างเราอยู่ใกล้ลูกด้วย
ใช่ครับใช่ครับ ใช่ครับ ใช่ครับ
โอ้นี่แหละนี่คนเป็นพ่อนะครอบครัวจริงๆ
<laughs> ครับ
นะครับแล้วต้องถามความรู้สึกพี่โน้ตอีกนิดนึงเรื่องราวของความสุขทางใจและแล้วเรื่องราวของเวลาเราได้เห็นคนที่เป็นลูกค้าเราขาประจำของเราหรือว่าใครที่อ่านรีวิวแล้วโอ้ยอยากจะไปเสาะหาร้านลับในสวนหย่อมร้านสเต็กเฮาส์ของพี่โน้ต Verygood Steakhouse เนี่ยนะรู้สึกยังไงบ้างสำหรับเอ่อกระแสตอบรับที่แบบลูกค้าให้มาแบบดีเหลือเกิน
ครับ ก็จริงๆเวลาเราเข้าไปอ่านในรีวิวหรือตามเพจอะรีวิวอาหารเข้ามารีวิวผมเข้าไปอ่านทุกคอมเมนต์นะครับแล้วผมก็จะตอบกลับแทบทุกคอมเมนต์เลย คือเรารู้สึกว่า ร้านเรามันเป็นร้านเล็กๆอะครับมันทำกันเองในครอบครัวปรุงกันเองไม่ได้รับวัตถุดิบมาสำเร็จมาจากที่อื่นเลย
ครับพี่ ครับ
เราก็รู้สึกโอเคอยู่แล้วครับที่เขาให้ความสนใจเรา คำชมเราใจฟูอยู่แล้วครับส่วนคำติเราก็เอาส่วนนั้นอะมาแก้ไขเราไม่ได้รู้สึกว่าน้อยว่าโอ้เขามาตำหนิเราไม่นะครับเพราะว่าผมเข้าใจว่ารสชาติแต่ละคนมันไม่เหมือนกันความชอบแต่ละคนก็ไม่เหมือนกัน
อืม อืม ครับ อืม
คราวนี้เราก็เอาข้อแก้ไขมาปรับปรุงให้มันดีขึ้นส่วนคำชมเราก็มาพัฒนาให้มันดีขึ้นยิ่งๆขึ้นไปเราก็น้อมรับคำคำติชมทุกทุกอย่างครับอันนี้ต้องขอบคุณลูกค้าทุกท่านนะฮะที่เขาสนับสนุนเราตั้งแต่ห้าปีที่แล้วจนถึงณปัจจุบันนะครับ
อืม ครับพี่ อืม นะ
ครับ
นี่ก็เป็นโอ้แม่ผมฟังแล้วมันก็ขนลุกจริงๆพี่อันนี้มันเป็นสิ่งที่ดีเลยอันดับแรกๆที่เราเอาใจเขามาใส่ใจเราโดยเฉพาะลูกค้าเนาะว่าเขาชอบแบบไหนหรือว่าอาจจะทานแล้วอะไรไม่ถูกปากแล้วก็ปรับปรุงแก้ไขให้ตรงสเปคที่ลูกค้าต้องการใช่ไหมพี่
ใช่ครับ
แม่อืมจริงๆสุดยอดเลยพี่โน้ตของเรานะครับแล้วต้องต้องถามพี่โน้ตนิดนึงร้านเนี่ยอยู่บริเวณไหนยังไง
ครับ
Verygood Steakhouse
ร้านอยู่ในซอยเพชรเกษมยี่สิบแปดครับหรือว่าเข้ามาอีกทางหนึ่งทางราชพฤกษ์ซอยหกก็ได้ครับ
อืม ครับ
ร้านจะอยู่ติดกับวัดยางบางจากครับอยู่บริเวณสวนหย่อมวัดยาง
อืม
ครับ
บรรยากาศร่มรื่นทานแล้วแบบอิ่มใจใจฟูแน่นอนใช่ไหมพี่
ค่ะครับผม
เนาะร้านเปิดตั้งแต่กี่โมงถึงกี่โมงครับพี่โน้ต
ร้านเปิดสี่โมงเย็นถึงสองทุ่มครับเปิดวันจันทร์ถึงวันเสาร์จะหยุดทุกวันอาทิตย์ แต่ว่าจะยังไงก็ให้ลูกค้าเข้ามาติดตามทางเพจร้านแล้วก็โทรมาสอบถามสักนิดนึงครับเผื่อบางวันอาจจะมีไปธุระต่างจังหวัดหรืออะไรเงี้ยอย่างที่บอกเขาเราทำกันเองในครอบครัว
อ๋อ ครับ ครับ
ครับผม
นะครับแล้วถ้ารู้สึกว่าใครอยากจะ walk in ไปทานให้พี่โน้ตเจ้าของร้านธุรกิจร้าน Verygood Steakhouse เนี่ยแนะนำสักหน่อยเมนูอะไรที่แบบอืมต้อง recommend เลยลูกค้า
ก็ถ้าเป็น signature เลยก็แนะนำเป็นสเต็กสันคอหมูน้ำจิ้มแจ่วครับ
อืม
เป็นข้าวก็เป็นข้าวหมูย่างก็ได้ครับหรือเบอร์เกอร์ปลาเบอร์เกอร์ไก่ทอด
อืม อืม
เราก็มีทั้งเมนูของสำหรับเด็กแล้วก็ผู้ใหญ่หรือถ้าลูกค้ามาเป็นกลุ่มครอบครัว สามคนขึ้นไปนะครับก็แนะนำให้สั่งเป็นสเต็กถาด
ครับ โอ
super combo set สามร้อยเก้าสิบเก้าเลยครับอันนี้ก็จะทานได้
้
สามถึงห้าคนแต่ส่วนใหญ่ก็จะห่อกลับกันหมดแหละครับซึ่งห่อกลับเราก็ไม่ได้คิดค่าใช้จ่ายเพิ่มนะครับก็
ครับ
ในราคานั้นเลย
เนาะก็ไปทานกันได้เนื้อสันคอหมูอุ้ยน้ำจิ้มแจ่วจุดเด่นนี้นิดนึงนิดนึงให้พี่พี่โน้ตแบบเกริ่นมาให้เห็นภาพนิดนึงตอนนี้ผมน้ำลายสอตามแล้วเนี่ยเนื้อเป็นยังไงบ้างพี่แบบอืมกรรมวิธีอะไรยังไง
ครับผม ครับ ครับ <laughs> ครับ
จุดเด่น signature จานนี้
ก็ตัว สันคอหมูน้ำจิ้มแจ่วอะตัวเนื้อมันติดมันครับ
อื้อหือ
ถ้าลูกค้าที่เขาที่เขาทานเนื้อเนี่ยแต่ที่ร้านเนี่ยจะไม่มีเมนูเนื้อวัวนะครับ
ครับ ครับ
ลูกค้าเขามาทานสันคอหมูน้ำจิ้มแจ่วเขาจะรู้สึกว่าเออมันมันใกล้เคียงและด้วยการที่ผมหมักคู่กับพริกไทยดำที่เราตำเองเนี่ยตำเองทุกวัน
โอ้โห
เขาก็จะรู้สึกว่าอ่ารสชาติมันก็จะจัดนิดนึงแล้วพอมากินคู่กับน้ำจิ้มแจ่วเนี่ย
ครับ อื้อหือ
เขาก็จะรู้สึกเออมันโอเคมันมันเข้ากันเงี้ยครับ
อืมทานแล้วนุ่มเลยใช่ไหมพี่
อืม อ่าใช่ครับเพราะว่ามันมีมันแทรกค่อนข้างเยอะ
เอ้ย อื้อหือแหมผมเดี๋ยวถ้ามีโอกาสผมต้องไป รับประทานที่ร้านแล้วแหละต้องไปเจอพี่โน้ตสักนิดนึงนะ
<laughs> ยินดีครับ ยินดีเรียนเชิญครับ
อ่ะแหม ฟังแล้วก็อืมน้ำลายสอเลยตอนนี้นะครับวันนี้ขอบคุณพี่โน้ตด้วยนะครับที่มาร่วมพูดคุย
ได้ครับยินดีครับ
ผ่านทางช่วงเวลาของ Champion Diary บนคลื่นความถี่ FM เก้าสิบห้าลูกทุ่งมหานครนะพี่โน้ตนะ
ได้ครับยินดีครับ
นะครับอีกนิดนึงให้พี่โน้ตเชิญชวนฝากร้านอีกสักรอบดีกว่าชื่อร้านอะไรอยู่บริเวณไหนยังไงอีกรอบพี่
ได้ครับก็เรียนเชิญร้าน Verygood Steakhouse นะครับลูกค้าสามารถเข้าทางเพจร้านได้เลยนะครับทุกช่องทางแล้วก็เบอร์โทรศูนย์
ครับ
แปด ห้า หนึ่ง เจ็ด สี่ เจ็ด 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 ห้ายังไงลูกค้าก็โทรมาสอบถามก่อนก็ได้ครับสอบถามเส้นทางสอบถามว่าวันนี้เปิดร้านไหมปิดร้านไหม
อืม
ร้านเราจะเปิดจันทร์ถึงเสาร์
อ่า
หยุดทุกวันอาทิตย์เปิดเวลาสี่โมงเย็นถึงสองทุ่มครับเปิดแค่สี่ชั่วโมง
โอ้โห นี่นะครับ วันนี้ขอบพระคุณพี่โน้ตธราเหลืองเซงด้วยนะครับ
ครับ
เจ้าของธุรกิจ Verygood Steakhouse ก็ที่ให้เกียรติเอ่อ FM95 มาร่วมพูดคุยแลกเปลี่ยนมุมมองกันนะสำหรับการดำเนินธุรกิจเนาะวันนี้ขอบพระคุณมากนะครับพี่โน้ต
ครับยินดีครับขอบคุณมากครับ
ครับ สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
แหมนี่นะครับวันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งนะฮะบุคคลตัวต้นแบบที่มาร่วมพูดคุยกันกว่าเขาจะฝ่าฟันแล้วก็เขาเรียกว่าประสบความสำเร็จไม่ว่าจะเป็นในด้านของธุรกิจก็ดี ความประสบเอ่อประสบความสำเร็จในด้านความสุขทางใจที่ประกอบธุรกิจไปแล้วแหมมันก็ไม่ได้เครียดทำให้เราเนี่ยมีความอิ่มใจทำแล้วด้วยใจรักจริงๆนะฮะอย่างที่พี่โน้ตได้ฝ่าฟันก้าวผ่านมาจนถึงณขณะนี้ยังไงก็ใครที่ฟังแล้วรู้สึกว่าหิวตามผมเนี่ยนะครับก็ไปแวะอุดหนุนกันได้ร้าน Verygood Steakhouse ของพี่โน้ตธาราเหลืองเส่งนี่ก็เป็นช่วงเวลาของ Champion Diary สำหรับวันอาทิตย์นี้ครับ
เสาร์อาทิตย์ ฮิตเป็นพิเศษ
โดยมหานครทีม และแอ๊ด คาราบาว ศิลปินแห่งชาติ